อ่ะเอาละครับเราไปดูเรื่องน้ำท่วมกันบ้างดีไหมครับ
ครับ
ก็ น้ำท่วมดีกว่าฝนแล้ง เถียงกันตายเลยเนี่ย
อืม
ใครใครบอกว่าดีกว่าช่วยอธิบายหน่อยสิ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้น้ำสามน้ำมันมาเจอกัน คือน้ำเหนือที่มาจากทางภาคเหนือของประเทศไทย แล้วก็น้ำฝนซึ่งมันตกมาจากบนฟ้าแล้วก็อีกน้ำหนึ่งก็คือน้ำทะเลหนุนซึ่งมันหนุนขึ้นมาแล้วธรรมชาติเนี่ยมันจะหนุนขึ้นมาแล้วมันก็จะเอ่อนองกันอยู่แถบภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยแหละครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดชัยนาทเรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการออกซ้ายก็นครปฐมแล้วก็บรรดาสมุทรทั้งหลายออกขวาก็แปดริ้วฉะเชิงเทรานครนายกนะครับมันจะเป็นที่ราบลุ่มอย่างนี้ตลอดทั้งปีทีนี้
อ่า อืม อืม
ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่ามันกำลังมีนักการเมืองที่กำลังจะหาผลประโยชน์จากกรณีน้ำท่วมที่เกิดขึ้น
อืม
เอาละถ้าเกิดท่านเจตนาจะช่วยเหลือชาวบ้านจริงไม่ใช่เรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจเรื่องของหลักธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมเล่าให้ฟังฟังอย่างนี้พี่ เอ่อตอนผมเด็กๆเนี่ยมันจะม
อืมี
นักการเมืองอยู่คนหนึ่ง
อืม
คือเขาขอให้ปล่อยน้ำจากบริเวณที่มันท่วมนาของชาวบ้านอยู่
อืม
ปล่อยไปทางอื่นน้ำมันจะได้ลดปรากฏเจ้าหน้าที่ชลประทานเขาปล่อยไม่ได้เขาบอกว่าคำสั่งของอธิบดีสั่งมาว่าให้ปิดประตูน้ำนี้ไว้ก่อนเพื่อระบายน้ำจากทางอื่นไป
อืม อืม
ไอ้คนนี้ทำไงรู้ไหมครับ พกปืนไปด้วย
อืม
มันไปจี้เขาเลย บอกว่าให้เปิดเดี๋ยวนี้เปิด ประตูระบายน้ำเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ก็ต้องยอม
อืม
เพราะไอ้คนนี้เป็นเป็นสสนะครับจังหวัดอะไรไม่ทราบนะฮะ
อืม
เนี่ยมันมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆคือต้องการฉวยโอกาสจากกรณีน้ำท่วมแทนที่จะไปให้ข้อมูลกับชาวบ้านเขาไปบอกชาวบ้านเขาบอกข้อเท็จจริงเขาว่าถ้าเดือดร้อนอะไรเดี๋ยวจะช่วยบรรเทาให้แต่การเปิดประตูระบายน้ำไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เกิดอะไรขึ้นมาหรอกนะครับ แต่กลับไม่ทำมันก็เลยเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมาซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีพรรคการเมืองหนุนหลังหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราไปดูบรรยากาศหรือว่าลักษณะของพื้นที่บางพื้นที่อย่างเช่นวัดที่ตั้งอยู่ตามริมฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง
อืม
ตอนนี้ไล่เรียงมาตั้งแต่จังหวัดอ่างทองเรื่อยมาจนกระทั่งถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ต่ำที่สุดแล้วสำหรับพื้นที่ภาคกลางก็นั่นแหละครับตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาทั้งจังหวัดนั่นแหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยที่จะดอนขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับว่าดอนหมายถึงว่าที่มันจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งบริเวณพื้นที่จังหวัดปทุมธานีซึ่งเขาจะมี
อืม
จุดที่สามารถระบายน้ำออกซ้ายออกขวาได้เยอะแยะไปหมดฝั่งขวาคือฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ไประบายน้ำออกทาง ทางแม่น้ำน้อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปออกแม่น้ำท่าจีนได้นะครับหรือว่าแม่น้ำสุพรรณบุรีส่วนทางฝั่งตะวันออกเนี่ยมันจะมีทั้งคลองและพีพัฒน์นะครับมีทั้งคลองที่อำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาซึ่งสามารถระบายน้ำไปออกแม่น้ำบางปะกงได้และยังมีน้ำจากวังน้อยไหลลงมาสู่พื้นที่ของ
อืม
อำเภอคลองหลวงซึ่งอำเภอคลองหลวงก็จะมีคลองคอยรองรับน้ำพวกนี้อยู่เพื่อดันออกไปทางฝั่งตะวันออกไม่เอาเข้าฝั่งตะวันตกนะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆกันทีนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไปดูเบรกสามข่าวหนึ่งนะครับไปดูเรื่องของวัดที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาว่าน้ำมันขึ้น ก็เลยต้องใช้กระสอบทรายเนี่ยไปปิดกั้นเอาไว้แล้วก็ใช้วิธีการสูบน้ำออกมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้วัดเนี่ยเกิดความเสียหาย ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับมีคนแอบเข้าไปเปิดประตูคลองระบายน้ำคลองบางส่วน คลองบางสารชื่อคลองเขานะครับซึ่งหากน้ำไหลเข้าพื้นที่จำนวนมากเนี่ยจะทำให้มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนหลายร้อยหลังคาเรือนด้วยกัน ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ พบว่ามีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบ้านใหม่ไปเฝ้าอยู่ที่ประตูน้ำแล้วก็มีการเปิดเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากชุมชน ส่วนที่สถานีสูบน้ำปากคลองรังสิตประยูรศักดิ์ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีก็เร่งสูบน้ำออกจากคลองรังสิตเช่นเดียวกันนะครับทางเทศบาลตำบลบ้านใหม่ได้นำเอากระสอบทรายมาวางกั้นริมถนนเพื่อไม่ให้น้ำไหลข้ามฝั่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนส่วนเรื่องของคนที่เข้ามาก่อเหตุเปิดประตูระบายน้ำคลองบางสารนั้น พันตำรวจโทศิรภพบัวหลวงรองผู้กำกับการส สืบสวนสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนของสภ.ปากคลองรังสิตตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณจังหวัดปทุมธานียังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาได้เพิ่มปริมาณการระบายน้ำขึ้นไปอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย วินาทีละ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตามรายงานของกรมชลประทานล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่วัดบางนาตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทะลักข้ามคันกั้นน้ำเข้าท่วมในพื้นที่ภายในลานวัดทั้งหมด ก่อนหน้านี้เนี่ย ทางวัดได้พยายามสูบน้ำสู้มานานกว่าหนึ่งเดือนแต่เมื่อระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้นะครับเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางโพเหนือจึงได้นำไม้มาทำสะพานชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินเข้าวัดไปทำบุญได้นะครับส่วนที่วัดหงส์ปทุมาวาสตำบลบางปลอกอำเภอเมืองปทุมธานีซึ่งตั้งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาทางวัดก็ได้เตรียมพร้อมนะครับโดยการวางกั้นโดยเอากระสอบทรายมากั้นเป็นแนวสูงกว่า สิบห้า ชั้นแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำตลอดเวลาเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เช่นเดียวกัน พระครูปทุมวรคุณเจ้าอาวาสวัดหงส์ปทุมารามปทุมาวาสบอกว่า น้ำระดับนี้เอาอยู่อีก ยี่สิบ เซนติเมตรก็ยังไหวแต่ถ้าหากว่าเลยจากนี้ไปก็อาจจะไม่ไหว ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำสูงกว่าตอนนี้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรด้วยกันซึ่งครั้งนั้นทางวัดได้ตั้งเครื่องสูบน้ำตลอดเวลาแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้การสัญจรของญาติโยมที่เข้ามาเลี้ยงปลาหน้าวัดเริ่มได้รับผลกระทบเพราะว่าระดับน้ำที่สูงขึ้นทำให้โป๊ะเรือเนี่ยลอยสูงขึ้นตามไปด้วย บริเวณหน้าสวนเทพปทุมตำบลบางปลอกอำเภอเมืองซึ่งอยู่ติดกับตลาดริมน้ำปทุมธานีปรากฏว่าระดับน้ำ เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเหลืออีกประมาณ สิบ เซนติเมตรเท่านั้นก็จะแตะถึงพื้นถนนแล้วทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปทุมได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อสูบน้ำออกจากท่อระบายน้ำตลอดเวลาเป็นมาตรการสำคัญในการป้องกันไม่ให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าสู่ตัวเมืองปทุมธานีนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับต้องเข้าใจลักษณะภูมิประเทศนะครับ
ครับ
แม่น้ำมันแคบ แล้วมันจะมากว้างแถบแถบปทุมธานีแถบอยุธยาเนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำในอ่างทองก็ตามแถวแถวสิงห์บุรีก็ตามมันจะค่อนข้างมีความแรงนะครับเนี่ยมาถึงปทุมธานีดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ ในขณะที่ พระนครศรีอยุธยานะครับที่อำเภอเสนาเนี่ยก็เป็นเสนานี่ก็จะทุกปีเหมือนกันนะ
ครับ เสนาเป็นแอ่ง
เสนาผักไห่เสนา
ใช่
บางบานบางไทรอะไรแถวนี้นะครับ วัด กระโดงทอง
กระโดงทอง
นะ วัดกระโดงทองอยู่ที่ ตำบลบ้านโพอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบ จากน้ำท่วมด้วยพระครูวชิระสุวรรณกรนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกระโดงทองบอกว่าวัดเนี่ยตั้งอยู่ติดริมคลองรับน้ำจากแม่น้ำน้อยซึ่ง ถูกน้ำท่วมมานานกว่าสองเดือนแล้วตั้งแต่วันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเออเข้าท่วมวัดทั้งวัด ความเดือดร้อนครั้งนี้เนี่ยไม่เฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้านะ
อืม
หมาแมวที่อยู่ในวัดเนี่ยนะครับก็ได้รับความเดือดร้อนด้วยนะมีหมาจากพื้นที่อื่นหนีน้ำมาด้วยต่างไม่มีที่อยู่นะครับ พระก็ต้องใช้เรือออกบิณฑบาตก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่าญาติโยมในพื้นที่ก็ประสบภัยด้วยเช่นเดียวกันถนนในชุมชนก็ถูกตัดขาดนะครับ
ครับ
มาก็ต้องใช้วิธีการ จะโชคดีนะครับเจ้าวัดบอกในพื้นที่มีเจ้าของโรงหมี่
อ่า
อ่าก็มีจิตศรัทธานะครับนำส่งอาหารมาถวายวัดต่อเนื่องเป็นสองสัปดาห์แล้วนะครับ
อ่า ครับ ขอบพระคุณแทนวัดนะฮะอ่ะวันนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ จะลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอ่างทองแล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายกบอกว่าก่อนเที่ยงจะเดินทางไปที่นั่นนะครับเพื่อไปติดตามการบริหารจัดการน้ำและการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ย ตามมติคณะรัฐมนตรีจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มเติม ในส่วนที่อยู่ในสภาวะน้ำท่วมนานเกินกว่า สามถึงสี่ เดือนนะครับซึ่งจะมีเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าไปด้วยส่วนการปรับเพิ่มลด เดี๋ยวก่อนนะผมงง <laughs> การปรับเพิ่มลดการระบายน้ำ ของเขื่อนหลักคือเขาเรียกว่าอะไรนะ การลดการระบายน้ำเอางี้ดีกว่า
อืมอืม
นี่เนี่ยนี่เป็นบรรยากาศที่นายกไปเมื่อช่วงเช้านะครับก็ไปดูระดับน้ำ ซึ่ง จะเห็นได้ว่า อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมครับ ระดับน้ำสูงแต่น้ำไหลอยู่ก็ยังใช้ได้นะครับถ้าเกิดน้ำไม่ไหลนี่มันจะยุ่งไม่ใช่อะไร เรื่องการปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนหลักทั้งเขื่อนภูมิพลและเขื่อนเจ้าพระยา ได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมชลประทานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะพยายามบริหารจัดการให้เต็มที่และจะให้กระทบกับพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดนะครับ ไปฟังเสียงท่านนายกครับ
ในส่วนของรัฐบาลเราให้การสนับสนุนภารกิจเต็มที่นะครับในการที่จะทำให้ให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องต้อง ประสบความเดือดร้อนให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็ทุกคนก็เต็มที่ครับนะครับกับกับเรื่องนี้แล้วก็รัฐบาลก็ได้ ได้ แจ้งทุกหน่วยงานให้ให้เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ ตลอดจนไปถึงการดูแลด้านสุขภาพแล้วก็เตรียมการ ให้การเยียวยาผู้ประสบภัย ช่วงน้ำลดด้วยนะครับ ถามเรื่องอื่นเหรอ
อ่ะครับก็มีทีท่าจากพรรคเพื่อไทยอีกแล้วครับท่าน
อืม
<laughs> พอพูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยอดนึกถึงปีห้าสี่ไม่ได้ท่านผู้ชม
ฮะเอาอยู่
แนวแนวหน้าขนาดไหนฮะแนวหน้าครึ่งหนึ่งไหม
อ่า โอ้ยพวกนี้ยังมาไม่ทันนะยังมาไม่ทัน
ยังไม่มาไม่ทันใช่ไหม ผมจำได้ว่าตอนนั้นเราไม่สามารถ
โอ้ดอนเมืองยังไม่เหลือไม่ต้องพูดแนวหน้าหรอก
ก็นั่นดิคือเดินมันเดินทางมาที่แยกหลักสี่ไม่ได้เลยไงหมายถึงว่าวิภาวดีรังสิตเนี่ย
<laughs> เออ เนี่ยถนนเพชรบุรีทั้งเส้นเลยนะ
ครับเนี่ยเพื่อไทยฮะเพื่อไทยเพื่อไทยทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับปีห้าสี่จำได้ใช่ไหมครับโต้งไวท์ไลน์
เออ เออ
ไปยืนร้องห่มร้องไห้ที่คมอุตสาหกรรมที่พระนครศรีอยุธยาส่วนโต้งพีรพัฒน์เนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอน้ำท่วมบ้านก็ต้องอยู่ที่บ้านครับระดับน้ำสูงแปดสิบเซนติเมตรดีที่บ้านผมเนี่ยมันสูงกว่าระดับท้องถนนยังสามารถเดินลุยน้ำออกมาทำมาหากินได้
เออ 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 เออ
แต่ถ้าเกิดเข้ามาลึกๆแถวๆวัดพระยาสุเรนเนี่ยออกไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่ครับผลงานรัฐบาลเพื่อไทยมาคราวนี้ปากเก่งอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> วรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลสสแพร่ซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาพรรคเพื่อไทย วรวัฒน์บอกว่าอย่างนี้นะครับน้ำท่วมคืออุทกภัยใหญ่ปัญหาหนักหนาสาหัสถึงเวลาการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ
อืม
วันนี้ร่างพระราชบัญญัติป้องกันและแก้ไขภัยพิบัติแห่งชาติพศเสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยอยู่ในวาระของสภาผู้แทนราษฎรแล้วรอเวลาพิจารณาทั้งหมดสิบสองหมวดรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองมาตราด้วยกันเป็นการแก้ไขปัญหาครบวงจรตั้งแต่ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นมีระบบเตือนภัยล่วงหน้ามีกฎหมายรองรับโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามารถออกประกาศเตือนภัยล่วงหน้าได้ทันทีเมื่อพบสัญญาณความเสี่ยง หน่วยงานท้องถิ่นต้องดำเนินการป้องกันอพยพหรือว่าเตรียมการรับมือโดยไม่ต้องรอภัยเกิดขึ้นมาลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างมีนัยสำคัญ สำนักงานบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติสามารถใช้กองทุนป้องกันและแก้ไขภัยพิบัติแห่งชาติเพื่อดำเนินการเชิงป้องกันล่วงหน้าได้มีโครงสร้าง มีโครงการเชิงโครงสร้างอย่างเช่นเขื่อนฝายคันกั้นน้ำหรือว่าระบบระบายน้ำสามารถสร้างได้โดยไม่ต้องรอภัยเกิดได้รับความช่วยเหลือที่รวดเร็วและเป็นธรรมมากขึ้นทั้งระบบบัญชาบัญชาการศูนย์อยู่ที่นายกรัฐมนตรีผ่านรองนายกรัฐมนตรีผู้มอบหมายทำให้สามารถสั่งการทุกกระทรวงและหน่วยงานได้ทันทีมีระบบการชดเชยและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการของรัฐที่เป็นธรรมและโปร่งใสได้รับความคุ้มครองสิทธิในกรณีที่ต้องย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเจ็ด กำหนดสิทธิของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินโครงการป้องกันภัยเช่นการสร้างอ่างเก็บน้ำเขื่อนและคันกั้นน้ำและรัฐต้องจัดหาที่อยู่อาศัยใหม่ที่ทำกินทดแทนและให้ค่าชดเชยอย่างเป็นธรรมมีคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิประชาชนในพื้นที่กำกับดูแลอยู่ด้วย ประเทศมีระบบป้องกันภัยที่ยั่งยืนในระยะยาวมีการวางแผนเชิงระบบ ทั้งการบริหารจัดการน้ำการใช้ที่ดินและระบบเตือนภัยล่วงหน้างบประมาณถูกใช้ไปกับการป้องกันมากกว่าการเยียวยาทำให้เศรษฐกิจและสังคมไทยมีเสถียรภาพจากภัยพิบัติในระยะยาวลดความเหลื่อมล้ำในการให้ ในการได้รับความช่วยเหลือโดยทุกจังหวัดอยู่ภายใต้ระบบกฎหมายเดียวกันและหน่วยงานในพื้นที่ไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้เพราะว่าคำสั่งและงบประมาณจากศูนย์กลางโดยตรงประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับการปกกันป้องกันและช่วยเหลือเท่าเทียมกับพื้นที่เมืองดังนั้นประชาชนจะได้รับประโยชน์โดยตรงจากความปลอดภัยที่มากขึ้นการช่วยเหลือที่รวดเร็วขึ้นและสิทธิที่ชัดเจนขึ้น ผมมานึกถึง K-Water พี่ก้อง
เออ
จำได้ปะ
บริหารจัดการน้ำ
อ่า K-Water
อ่าสามแสนห้า
สามแสนห้าหมื่นล้านประมาณนั้นนะครับตอนนั้นรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลอยู่เมื่อปี
ห้า อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเพราะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
อืม
เดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ ไปคุยกับบริษัท K-Water บอกว่าจะเข้ามาจัดทำระบบการระบายน้ำจากลุ่มน้ำทางตอนเหนือของประเทศไทยทางตอนกลางของประเทศไทยระบายลงสู่อ่าวไทยโดยตรงท่านผู้ชมครับโครงการนี้วางไว้ดิบดีมากเลยขุดคลองมันตรงกลางมีถนนด้านซ้ายด้านขวา
อืม อืม
เสร็จแล้วปั๊บน้ำมาปุ๊บจะได้เอาลงคลองนี้ไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ครับไปออกอ่าวไทยอย่างรวดเร็ว
อืม เอาไทยเลยอ่า
โดยที่เวลาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยว่าแล้วน้ำที่มันเหลืออยู่เนี่ยชาวบ้านเขาต้องใช้ในการทำนา
อืม
คุณจะระบายออกหมดเนี่ยแล้วทะเลมันจะไม่ช็อกเหรอครับท่านผู้ชมครับไอ้คำว่าทะเลช็อกหมายความว่ายังไงว่าน้ำจืดปริมาณมหาศาลลงอ่าวไทยเนี่ยท่านอย่าลืมนะครับว่าอ่าวไทยตรงอ่าวรูปกอไก่บ้านพี่
อืม อืม
เพชรบุรีเนี่ยมันเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์อันดับหนึ่งในห้าของโลกนะครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณปล่อยน้ำจืดลงไปมากๆเข้าเนี่ยสัตว์เศรษฐกิจพวกนี้ตายหมดแล้วครับอยู่ไม่ได้ออกซิเจนมันไม่มีท่านผู้ชมแต่นี่คือแนวคิดที่ไปลอกเลียนเข้ามาไอ้นั่นไม่สำคัญเท่ากับโครงการนี้มูลค่า
ตายหมดเลยอ่า
สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่าไหร่พี่
สิบเปอร์เซ็นต์ก็สามหมื่นห้า
แล้วถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
ก็เจ็ดหมื่น
ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
เอาไปต้องนับแล้ว
เขาเอา สี่สิบ นะ
<laughs> เออ
อ่า สี่สิบ
นะ
เท่าไหร่ท่านผู้ชม
นี่ไง นะ
มันถึงยังไม่มีการก่อสร้าง
และ พอต้องพูดเรื่อง K-Water มันต้องฟังข่าวนี้ต่อเลย
อะไร
ปอประสบสุรัสวดี
โอ้แพรแพรแพรมาแล้วแพร
อ่านี่นี่ นะดรปอประสบจำได้ไหมตอนนั้นก็เป็นแบบเป็นหัวหน้าของหน่วย Single Command
จำได้จำได้จำได้
ใช่ไหมที่อ่ายิ่งลักษณ์ตั้งอ่ะ
เสนอให้สร้างแพนะอ่า
ยิ่งลักษณ์ตั้งแล้วก็คุณปลอดประสบก็เป็นตอนนั้นเป็นรองนายก
ครับ
แล้วได้คุมไอ้ศูนย์เนี่ย Single Command เนี่ยนะ
เป็นปุ๊บก็ดอนเมืองน้ำท่วมเลยครับทันทีเลย
อ่านะ คุณปลอดประสบเนี่ยนะเมื่อกี้ต้องพูดถึงไอ้โครงการน้ำบริหารจัดการน้ำสามแสนล้านยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะ
ใช่ใช่
ช่วงหลังนี้ท่านก็จะโพสต์แสดงความเห็นเรื่องนู่นนี่นั่นนะ การเมืองบ้างอะไรบ้างกฎหมายบ้างนี่พอเรื่องน้ำนี่ก็งานถนัด
อืม
นะ ก็โพสต์ บอกว่า มีหลายสาเหตุนะฝนมาช้าแต่ว่าลากยาวนะฝนตกหนักซ้ำซากในลุ่มน้ำยมอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ประเด็นสำคัญข้ามมาเลย
อืม คือ
คุณปลอดประสบบอกว่า ผู้ที่จะต้องรับผิดชอบมากที่สุดสำหรับความล้มเหลวในการบริหารจัดการน้ำในปีนี้คือคณะคสช
หืม
คสชฟังไม่ผิด
เกี่ยวอะไรด้วย
คณะคสชพลเอกประยุทธ์นี่แหละ
เกี่ยวอะไรด้วยครับ
เพราะว่าคสชไปยกเลิกโครงการบริหารจัดการน้ำสามแสนล้านบาทในสมัยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์
อ๋อ อ๋อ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 
และยังทิ้งข้อสงสัยไว้อีกว่าเงินสามแสน สามแสนล้านบาทนั้นมันหายไปไหน
อืม
นะ ส่วนรัฐบาลปัจจุบันข้อบกพร่องก็คือให้ความสำคัญเรื่องน้ำน้อยกว่าเรื่องชายแดนและเรื่องสแกมเมอร์ นะเอาเอาทีละชุดก่อน
อ่าอ่า
เอารัฐบาลปัจจุบันก่อนเมื่อกี้คุณวรวัฒน์ก็ไล่ยาวมา
ใช่ครับ
คุณวรวัฒน์ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาสองปีสองนายก
อืม
เรื่องที่คุณพูดเนี่ยเขาทำอะไรมาขนาดไหน
อืม
อนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เดือนกว่าๆนะ
ครับ
และไอ้สองปีเนี่ยทำอะไรเป็นพื้นฐานให้กับไอ้รัฐบาลเดือนกว่าๆได้ใช้ไว้บ้างไหม
ใช่ อ่า จริงๆเนี่ยคุณต้องย้อนกลับไปสมัยที่เร็วๆนี้แหละครับเมื่อสสพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
ออกมาด่านายกรัฐมนตรีเออด่านู่นด่านี่สองเดือนแล้วทำไม
สองเดือนเออ ชาวบ้านจมน้ำสองเดือนแล้วรัฐบาลมาไม่ถึงเดือนเลย
เออแต่มันเรียกร้องผิดเนี่ยแทนที่มันจะไปเรียกร้องกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเดียวกันคือพรรคเพื่อไทยกลับมาเรียกร้องกับอนุทินท่านผู้ชมครับ
นะ เออ นะอันที่สอง
อ่า
มันจะไปพัวพันกับสิ่งที่โต้งพูดเมื่อกี้นี้
คือ
ไอ้เรื่อง K-Water เรื่องสามล้านห้าแสนเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
เอ่อไอ้สามสามแสนห้าหมื่นล้าน
อ่า
ที่ท่านปลอดประสบบอกว่าคสชต้องรับผิดชอบเพราะไปยกเลิกโครงการบริหารจัดการน้ำเขา
ก็ดีแล้วนี่
คือจะบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชม คือไม่ใช่อยู่ๆเขาไปยกเลิก
อ่า
มันเป็นโครงการที่มีปัญหา
มันไม่ผ่านใช่ไหม
เออแล้วก็มันมีปัญหามันไม่ได้ทำ
อ่าถ้าจำไม่ผิด
อี ไอ เอ แล้วมันเป็นเหมือนกับว่าให้
อ่าอ่าอ่า
K-Water ทำหมดเลย
ใช่
นะเขาเรียกอะไรว่า turnkey หรือสักอย่างเนี่ยนะเออ
turnkey turnkey อืม
คือรับผิดชอบไปเลยไป
อืม
ออกแบบไปทำไปออกแบบไปทำไป
อ่า
ซึ่ง คนพื้นที่ก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วตกลงนะไอ้จังหวัดข้าเนี่ย
อืม
เขาจะทำรูปแบบไหนอะไรยังไงถูกไหมเออ
ครับ
เรายังไม่พูดเรื่องทุจริตไม่ทุจริตอะไรยังไงนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออซึ่งมันก็มีกลิ่นมาคือหลังจากน้ำท่วมใหญ่เนี่ยปีห้าสี่ มันมีงบสองก้อนก้อนใหญ่กับก้อนเล็ก
อืม อืม
ก้อนเล็กเป็นงบที่เอาไปซ่อมก่อนถนนทนถนนพังยังไม่ใช่สามแสนห้าหมื่นล้าน
อ่าอ่า อ่ากด
รู้สึกหลักหมื่นล้านนั่นแหละ
ครับครับ
นะหรือแสนกว่าล้านผมจำไม่ได้ตอนนั้นผมจับวิทยุอยู่
อืม
ร้อยหนึ่ง มีคนมาร้องเรียนเยอะแม้แต่ท้องถิ่นเองก็มาโทรมาคุยเราสัมภาษณ์ถนนบางสายไม่ได้พัง
อืมแต่ทำให้มันพัง
แต่ทำให้มันพังเพื่อที่จะเอางบ แบบนี้
ชั่วจริง
คือมันมีปัญหาเยอะแยะไม่ใช่แปลว่าโครงการมันดีเลิศ
ๆครับ
วิจิตรพิสดารเลิศสแมนแตนแล้วก็มาใช้ภาษาโบราณมากนะ
ไม่เป็นไรฮะ พอเข้าใจได้
<laughs> เออเขา แล้วเขาไม่เอาไม่ใช่โครงการมันมีปัญหาท่านพูดไม่ครบพูดไม่ครบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ครับ
นะเออโครงการมันมีปัญหาแล้วก็ แล้วเงินสามแสนล้านหายไปไหนไม่ต้องสงสัยที่
มันยังไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่เหรอ
คือมันไม่ใช่ว่าผมเอาเงินมาตั้งตรงนี้แล้วผมไม่ทันว่าโต้งหยิบไปมันไม่ใช่
เออ เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่มันก็อยู่ใน
มันยังไม่มีการอนุมัติเลย
อยู่ในสำนักงบประมาณอยู่ในคลังนั่นแหละ
ครับนั่นแหละ
นะก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น
เดี๋ยวต้องถามพี่ปลอดกลับไปนะฮะและเงิน เก้าแสนห้าหมื่น ล้านหายไปไหนจากโครงการรับจำนำข้าว
เอออันนั้นหายแน่นอน
หายไปไหนครับ
หายแน่นอน
นะครับแล้วก็ที่พี่ปลอดพูดมาว่าเป็นเพราะคอสชเนี่ยย้อนหลังกลับไปในเหตุมันเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหมปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำไม สิบสี่ ปีมานี้เนี่ยสมัยรัฐบาลเผด็จการที่ท่านกล่าวหากันทุกวันทุกวันสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละทำไมมันถึงไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อืม อืม
สิบสี่ ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ดร.ปลอดกำลังจะสื่ออะไร กำลังจะพูดอะไรนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะครับผมถึงบอกตั้งแต่แรกไงพี่ว่าผมสงสัยว่ามันกำลังจะมีการเมืองเข้าไปเล่นเกี่ยวกับกรณีน้ำท่วมที่เกิดขึ้น
อืม
ท่านผู้ชมครับ ท่านต้องคิดให้ดีนะครับ นักการเมืองเหล่านี้ท่านอย่าเลือกเข้ามานะครับไม่งั้นมันมีแต่จ้องทำลายคนอื่นเขาอย่างเดียวเลยไม่สนใจอย่างอื่นเลย
อืม คือ ผมผมเนี่ยนะ เอ่อช่วงนี้เข้าไปดูในในเพจของคุณคุณพลาดอนบ่อยเพราะว่าเขาจะไปลงพื้นที่
พาราดอนปริศนาใช่ไหม
อ่าอ่างทองนะเขาก็จะไปยืนไปทำอะไรกับชาวบ้านเขาเนี่ยนะ
อ่าครับ
เออเขาไปดูแลว่าในเขตเขาเนี่ย แล้วอันหนึ่งที่ผมฟังแล้วเออก็ก็จริงนะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเนี่ย คือชาวบ้านเนี่ยไม่ไม่ได้ต้องการอยากได้เงินเยียวยา เก้าพัน นะ
อืม
เพราะว่ามันไม่คุ้มกับที่เขาจะต้องมาซ่อมแซมบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะบางทีตู้เย็นพังคือเข้าใจอยู่ละคนคนพื้นที่ลุ่มนะน้ำมันท่วมเป็นเรื่องปกติแต่มันนานไง
ใช่ใช่ กลับ มันนานเกินใช่ไหม
มันนานเกินแล้วเขาก็เดือดร้อนทำมาหากินอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะเงินเยียวยาเนี่ยคุณพระดอนให้ตัวเลขไว้กลมๆนะประมาณ
อืม
สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท
อืม
ถ้าเราตราบใดที่เรายังไม่ทำอะไรที่มันเป็นโครงสร้างสำคัญสำคัญนะเรื่องการระบายน้ำผันน้ำออกตะวันออกออกซ้ายออกขวาอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
คืออันนี้ก็มามาถกกันให้มันได้ข้อสรุปว่าจะเอาอย่างแบบไหน
อ่า
พี่เอก็บอกต้องทำประตูปิดอ่าวเหมือนเนเธอร์แลนด์
โหพี่
เออ
<laughs> พี่ครับ
นะ แม่น้ำทาจีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ บางปะกง
เดี๋ยวนะพี่เข้าใจอะไรผิดป่ะ
อืม
<laughs> คืออย่างนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยจะไปเปรียบเทียบกับเนเธอร์แลนด์ไม่ได้เพราะว่าเนเธอร์แลนด์เขาไม่ได้ผลิตข้าวส่งออก
อ่า
เขาไม่ได้มีเรือขนสินค้านะครับในการผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างบ้านเราเขาสามารถปิดเปิดได้เพราะกันน้ำได้แต่บ้านเราเนี่ยมันต้องใช้ คือมันมีชีวิตอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาพูดง่ายๆเลย
อืม อืม
การจะทำอย่างนั้นได้แต่มันจะทำให้ชีวิตมันหายไปเพราะช่วงเวลาแบบนี้มันมีวิธีการบริหารจัดการอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
อืม อืม
ไม่เคยมีรัฐบาลไหนเลยที่จะทำโครงการในการกักเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่ม ของประเทศไทย ย้ำนะครับพื้นที่ลุ่มนะครับซึ่งปกติแล้ว ไม่ค่อยมีใครพูดถึง มันจะมีแต่ว่าเฮ้ยเราต้องไปทำฝายกันในป่าไปทำเขื่อนกันที่นู่นที่นี่แล้วมันก็ติด
อืม
อี ไอ เอ ทำไม่ได้ อย่างกรณีแก่งเสือเต้นเป็นต้น แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมครับ เรียนรู้เกี่ยวกับโครงการเจ้าพระยาสองซึ่งพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการนี่แหละ
อืม
ไปริเริ่มทำโครงการนี้ไว้เพื่อเชื่อม แม่น้ำเจ้าพระยาจากบริเวณทางก่อนถึงอำเภอบางบานมาอยู่ที่อำเภอบางปะอิน
อืม
เพื่อจะตัดกระแสน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปในพื้นที่ของตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมไม่แน่ใจว่าโครงการนี้เสร็จหรือยังนะครับ แต่ถ้าเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยโครงการลักษณะแบบนี้เนี่ยพอน้ำมันเข้ามาจนเต็มซึ่งคลองมันกว้างมากประมาณสองร้อยเมตรท่านผู้ชมครับประมาณเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยอ่ะ
อืม อืม
พอน้ำเข้ามาจนเต็มปุ๊บเนี่ยนะครับเขาสามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูร้อนได้
อืม
โครงการเก็บน้ำลักษณะแบบนี้มันควรจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคกลางมากกว่าการจัดทำโครงการระบายน้ำสามแสนล้านไหม
อืม
ผมตั้งคำถามอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วท่านจะได้เห็นเองว่าคนที่ถูกกล่าวหาเป็นเผด็จการอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับมองเรื่องนี้ว่าการเก็บน้ำไว้ในที่ลุ่มนี่แหละครับมันจะทำให้เราสามารถเก็บน้ำได้ในปริมาณมากกว่าทุกวันนี้
อืม
ท่านอย่าลืมนะครับฝนที่ตกลงมาจากฟ้าเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบายทิ้งหมดเลย
อืม
ระบายลงทะเลหมดเลยเราไม่คิดจะเก็บน้ำให้ได้สักห้าสิบหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้ที่ภราดรพูดมาเป็นเรื่องที่ถูกต้องคือเราจะบริหารจัดการยังไงเพื่อ
อืม
ไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแต่ไม่ใช่การเอาน้ำฝนทิ้งทะเลทั้งหมด อันนั้นไม่ใช่มันจะทำให้เสื่อมเสียมันทำให้เสียหายกับสภาพแวดล้อมแล้วก็อีกสารพัดอย่างเลยตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีภาพไหมโครงการเจ้าพระยาสองนะฮะลองเข้าไปดูแล้วกันเขาขุดมา
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังอ่ะลองลองเช็คดูหน่อยนะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เห็นศักยภาพในการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วถ้าเกิดมีโครงการลักษณะแบบนี้สมมตินะเกิดขึ้นที่ชัยนาทป่าสัก
อืม
นะครับซึ่งอยู่ทางเหนือเลยทางเหนือของลุ่มเจ้าพระยาเลยเนี่ย มีโครงการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็ไปมีที่นู่นที่นี่ที่นั่นมีทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเก็บน้ำได้มีปริมาณมหาศาลเก็บได้สัก
อืมอ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ
อืม
น้ำมันก็จะน้อยลงไปในตัวถูกไหมฮะพอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยไอ้น้ำที่เก็บไว้เนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วครับชาวนาได้ใช้แน่นอนในถึงเวลาหน้าแล้งซึ่งมันไม่มีน้ำ
ครับ
เนี่ยครับ
โครงการนี้นะจะเสร็จ ประมาณปีเจ็ดสิบ
เมื่อไหร่ เจ็ดศูนย์อ๋ออีกสองปีโอเค
อ่านะ ตอนนี้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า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 
นะ มันก็ความยาวประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเมตรยี่สิบสองกิโลเมตรกว้างร้อยกว่า
ยี่สิบ โอ้โห นั่นแหละร้อยกว่าเมตรคิดดูแล้วกันนะครับ
เออ เออเนี่ยนะคือคือเบี่ยงน้ำไปอ่ะ
อ่า
คือก็เรียกว่าตัดยอดน้ำ
ใช่
นะมาพอตัดทุกวันนี้เวลาเราฟังข่าวพวกนี้อย่างตอนนี้ที่มันหนักๆเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยมา สองพันเก้า
อ่า
สองพันเก้า ทางนู้นก็โอ้โห
แล้วแล้วน้ำมันจะไหลลงที่ลุ่มนะฮะ
เออ
อ่ามันก็ไปนี่เลย
เราก็แผ่ไปอะแผ่ไปเรื่อย
เอ่อพอมาถึงก่อนถึงอยุธยาปุ๊บมันจะออกไปทางทุ่งบางบานไปทางแม่น้ำน้อยออกสุพรรณบุรีนั่นแหละครับ
อืม
โครงการนี้จะช่วยตัดยอดน้ำที่จะเข้าไปในบางบานได้
อ่า
ผ่านโครงการนี้เข้ามาแล้วก็ถ้ามาจากทางเหนือปุ๊บเนี่ยซ้ายมันจะเข้ามาที่ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
มันก็จะช่วยลดปริมาณน้ำที่จะเข้ามาที่ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงไปได้
ครับ
ระยะทางกี่กิโลนะพี่
ระยะทางมันยี่สิบสองกิโลเมตร
ยี่สิบสองกิโลกับความกว้างของแม่น้ำประมาณ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบ
อ่าอ่าผมตีไปหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็แล้วกัน
เมตรอืม
ท่านผู้ชมคิดดูว่าเขาจะเก็บน้ำได้มหาศาลขนาดไหน
อืม นะ
เห็นไหมครับ
เนี่ย คือทั้งหลายทั้งปวงคืออะไรรู้ไหมคุณโต้ง
อะไรครับ
การทุจริตคอร์รัปชันไง
อืม
ใช่ไหมไอโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่มันมันจะทำจะทำแล้วมันต้องล้มไปเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะคนเขาไปร้องว่ามันโกงมันทุจริตคอร์รัปชัน
ถูก ถูก
นะแล้วมันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้ามันไม่มีนักการเมืองคอร์รัปชันเนี่ย
โอ้
ไอเรื่องความแตกต่างทางทฤษฎีทางวิธีการมันถกเถียงกันได้
ใช่ใช่
แล้วก็เอาให้ตบไปนะ
ใช่
อ่าจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างสมมติอะคสชมันทำเร็วเพราะอะไรอะเพราะมันมันเอาแบบนี้แหละนะก็
อืม อ่า
ก็คือพลเอกประยุทธ์เขาก็ไม่ได้คิดเองหรอกเขาก็ฟังคนนู้นฟังคนนี้แล้วก็ตัดสินใจ
ใช่ เขาเป็นคนตัดสินใจ
เออนะ
ครับย้ำนะฮะน้ำต้องเก็บเอาไว้
นี่แหละ
ไม่ใช่น้ำมาปุ๊บระบายออกทะเลหมด
อืม
ไม่ใช่นะครับหลักมีอยู่แค่นี้เองแต่ว่าคุณจะเก็บยังไงเป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องต้องไปคิดกัน
อ่า อ่า
เพราะว่าพี่น้องที่เป็นชาวนาเนี่ยเดี๋ยวพอน้ำมันเริ่มลดลงถึงระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องทำนากัน
อ่า
นึกออกไหมฮะทำนาโดยที่น้ำ
เหมือนเหมือนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไง
อ่า
พอพ้นปีห้าสี่ไปแล้ว
อืม
นะตอนนี้ตอนนี้พี่ตกจริตแล้ว
กลัว
ระบายน้ำชิบหายเลย
มันก็ท่วมหมดดิ
แล้งเลย แล้งคือคือหน้าแล้งรีบระบายเออพอจะคนชาวนาจะทำนาไม่มีนา
น้ำไม่มีอ่า ไม่มีน้ำก็ทะเลาะกันอีกอืมเนี่ยครับทางที่ดีเนี่ยท่านผู้ชมครับถ้าอย่างสมมติอ่าอย่างที่เขาบริหารจัดการกันกรณีของบารกรรมโมเดลเห็นไหมฮะ
ไม่มีน้ำ นะ เออ อืม
พอน้ำมาเนี่ยเขาจะให้ชาวนาที่บารกรรมเนี่ยทำนาก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา
อืม
ปกติเราจะหว่านวันหว่านวันแม่เกี่ยววันพ่อในพื้นที่ภาคกลางแต่ว่าที่บารกรรมเนี่ยทำนาหน้าแล้งครับท่านผู้ชมครับ
อ่า อืม อืม
ทำนาหน้าแล้งนะครับเพราะอะไรเพราะเขาต้องการให้เขาจะปล่อยน้ำจากเขื่อนมาเลยเอาเข้าไปให้บารกรรมเนี่ยได้ทำนากันก่อนประมาณสักพฤษภามิถุนาเนี่ยเขาก็ข้าวมันก็ออกรวงเรียบร้อยแล้วก็เก็บเกี่ยวได้แล้วพอเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม อ่า อ่า
ถึงหน้าฝนจริงๆน้ำที่มันมาจากทางเหนือโดยเฉพาะจากแม่น้ำปิงวังยมแม่น้ำยมซึ่งมันไม่มีเขื่อนนะครับ
อืม อืม
มันก็จะไหลลงสู่ทุ่งตรงนี้โดยตรง ทุ่งบารกรรมก็เลยมีหน้าที่เก็บน้ำเอาไว้ เป็นแก้มลิงก่อน
อืม
เพื่อกันไม่ให้น้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ซึ่งก็คือทางทิศตะวันออกของพิษณุโลกแถบอำเภอวังทองวังทองอะไรพวกนี้
อืม
ไหลลงมามากเกินไปประจวบกับน้ำจากทางทิศเหนือซึ่งมีเขื่อน เอ่อเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอยู่ที่นั่นนะครับที่อำเภอวัดโบสถ์กันไม่ให้น้ำจากป่าในเขาเนี่ยไหลลงมาที่แม่น้ำน่านจนมากเกินไปและยังมีเขื่อนนเรศวรคอยปรับระดับน้ำไม่ให้มันไหลลงมาเร็วเกินไปมีเขื่อนสิริกิติ์อยู่ด้านบนเก็บแม่น้ำน่านทั้งหมดนะครับมีเขื่อนคลองตอนอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์สารพัดอย่างเนี่ยนี่คือโครงการพระราชดำริพี่
อืม อืมนะ
โครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านทั้งนั้นเลย
คือมันก็
ไม่มีนักการเมืองเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืมเนี่ยพวกพรรคประชาชนคุณต้องฟังไว้นะ
เออ
คุณต้องฟังไว้เวลาคุณพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะแม้แต่ไอ้เรื่องนมที่ดราม่ากันมาเมื่อ
อ๋อ
สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเออ
มันไม่รู้ประวัติมันไม่รู้ประวัติ
นมไทยเดนมาร์กนะนมหนองโพที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ถ้าไม่ใช่ความห่วงใยพระสงฆ์นิกรของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะ
ไม่ได้กินกันหรอกครับอืม
เออป่านนี้เราอาจจะกินนมแล้วเป็นผื่นคันมันหมดแล้ว
แหมหมั่นไส้
<laughs> อ้าวแม้แต่คนนี้ก็อะไรนะเนี่ย
อะไรฮะ
น้ำฝนทิ้งลงทะเลความรักทิ้งลงแม่น้ำมามุมโอ้โห
อ๋อ
และความขมขื่น
อ่าทิ้งมาด้วยทิ้งมาด้วยลงแม่โขงเหรอ
ลงแม่โขง เออ
เดี๋ยวลงแม่น้ำโขงนะ
<laughs> เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง
มันมัน มันมีเรื่องเล่าให้ฟังมีผู้ประกาศของไม่ใช่ผู้ประกาศผู้สื่อข่าวคนหนึ่ง
เออ
เขารายงานข่าวเขาบอกว่าตอนนี้นะคะเอ่อน้ำในแม่น้ำกลอง กับน้ำในแม่น้ำแม่โขงเนี่ยกำลังขึ้นสูงแล้วค่ะ ผมก็นั่งฟังเฮ้ยมันพูดอะไรผิดเปล่าวะ
เออ นั่น
แม่น้ำแม่น้ำกลองมีไหม
แม่น้ำกลอง มีแต่แม่กลอง
เออเขาตัดคำว่าแม่ทิ้งไป
เออ อ๋อ
กลายเป็นแม่น้ำกลอง
แล้วก็
ส่วนแม่น้ำโขงเนี่ย
ไปเติมแม่ให้เขา
ไปเติมแม่เขาเมากันทั้งแผ่นดิน
อ๋อ <laughs> เออนะ
เขาท่าดีนะแม้ถ้าเกิดเป็นแม่น้ำแม่โขงนี่เดี๋ยวย้ายบ้านเลยนะครับ
เออ
อ่ะน้องเขาอ่านผิดนะฮะไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ก็อธิบายความเข้าใจกัน
เออ
ผมไปดู